การเริ่มต้นการทดสอบนะครับ ให้เราเข้ามาที่โหมดครับ จะมีโหมดการทดสอบ 4 โหมดนะครับ เราจะดูไปทีละโหมดนะครับ โหมดแรกนะครับ Single Reading นะครับ จะเป็นการอ่านค่าผลการทดสอบนะครับ ณ ตำแหน่งที่ทดสอบเพียงตำแหน่งเดียวนะครับ ซึ่งค่าที่อ่านได้นะครับ จะแสดงผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์การบดอัดนะครับ หรือเป็นเปอร์เซ็นต์วอยนะครับ ตามที่ได้เลือกไว้ใน unit นะครับ แสดงผลค่าความหนาแน่นนะครับ และแสดงผลอุณหภูมิณตำแหน่งทดสอบครับ ให้เราเลือกกดที่ Single Reading นะครับ แล้วออกมายังเมนูครับ จากนั้นกด Measure นะครับ เพื่อทำการทดสอบ หลังจากนั้นนำเครื่องทดสอบนะครับ ไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการทดสอบ และกด Measure ครับเมื่อทำการทดสอบเสร็จนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้กด accept หรือ reject นะครับ ถ้าเราต้องการค่านี้เรากด accept และเครื่องจะให้เราทำการบันทึกข้อมูลนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จจากนั้นกด accept ครับ โหมดต่อมานะครับ เป็นโหมด average reading นะครับจะเป็นการแสดงผลเฉลี่ยของการทดสอบณตำแหน่งที่วางเครื่องทดสอบนะครับ 5 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ซึ่งผลการทดสอบนะครับ จะแสดงค่าเฉลี่ยของเปอร์เซ็นต์การบดอัด หรือเปอร์เซ็นต์ช่องว่างอากาศนะครับ ตามที่เรียกไว้ใน unit นะครับ แสดงค่าเฉลี่ยของความหนาแน่น และแสดงค่าเฉลี่ยของอุณหภูมินะครับ เมื่อเลือกโหมด Average Mode แล้วนะครับ กดกับ Control Menu หลังจากนั้นกด Measure ครับ และทำการนำเครื่องไปวางยังตำแหน่งทดสอบนะครับ ตามตำแหน่งต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ หลังจากทำการทดสอบเสร็จเครื่องจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็น Accept กับ Reject นะครับ ถ้าเราต้องการบันทึกค่าให้กด Accept ครับ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลนะครับ เมื่อกรอกเสร็จให้กด Accept ครับ โหมดต่อมานะครับ จะเป็นโหมด Continuous Reading นะครับ จะเป็นการแสดงผลเปอร์เซ็นต์การบดอัด หรือเปอร์เซ็นต์ช่องว่างอากาศตามที่เรียกว่าใน unit นะครับ แสดงผลค่าความหนาแน่น และอุณหภูมิณตำแหน่งทดสอบนะครับ แบบต่อเนื่องครับ เราทำการเลือกโหมดนี้นะครับ กลับมาที่เมนูครับ และกด Measure นะครับ และนำเครื่องไปวางณตำแหน่งที่ต้องการทดสอบนะครับ และกด Measure ครับ ในการทดสอบแบบ continuous reading นะครับ จะไม่มีการให้บันทึกข้อมูลนะครับ ผู้ใช้งานจะต้องทำการจดบันทึกด้วยตัวเองนะครับ โหมดสุดท้ายนะครับ Segregation Mode นะครับ จะเป็นการทดสอบณหลาย ๆ ตำแหน่งทดสอบนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ทดสอบนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับ Single Reading นะครับ แต่ในส่วนของโหมดนี้นะครับ จะผลที่ได้นะครับ จะเป็นค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด และค่าเฉลี่ยของเปอร์เซ็นต์การบดอัด หรือเปอร์เซ็นต์ช่องว่างอากาศนะครับ ตามที่เรียกว่าใน unit ค่า density นะครับ หรือค่าความหนาแน่น และค่าอุณหภูมินะครับ ให้เราเลือก segregation mode นะครับ กลับมาหน้าจอและกดที่ measure ครับ จากนั้นนำเครื่องทดสอบไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการทดสอบนะครับ ในจุดตำแหน่งทดสอบแรกนะครับ จะเป็นตำแหน่งที่ 1A นะครับ เมื่อทดสอบเสร็จนะครับ จะมีหน้าต่างเด้ง Accept กับ Reject นะครับ ถ้าต้องการทดสอบต่อไปนะครับ ให้กด Accept ครับ จากนั้นไปยังจุดต่อไปครับ เมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบจุดนี้แล้วนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งมา Accept กับ Reject เหมือนเดิมนะครับ ถ้าต้องการทดสอบต่อไปให้กด Accept ครับ จากนั้นจะมีหน้าต่าง Calculate กับ Measure นะครับ และเป็นตำแหน่งที่ 2A นะครับ ให้เราถ้าต้องการทดสอบต่อให้เราเปลี่ยนตำแหน่งและทำการทดสอบต่อครับ เมื่อเสร็จสิ้นก็จะมีหน้าต่าง Accept กับ Reject เด้งขึ้นมานะครับ ต้องการทดสอบต่อไปกด Accept ครับ จากนั้นไปตำแหน่งต่อไปครับ เมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Accept กับ Reject นะครับ ถ้าต้องการทดสอบ ต่อไปหรือจะดูผลการทดสอบที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ กด Accept ครับ ถ้าต้องการทำการทดสอบต่อไปนะครับ ให้เรา ไปยังจุดต่อไปนะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการสิ้นสุดการทดสอบนะครับ ให้เรากด Calculate ครับ ค่าที่ได้นะครับ ก็จะเป็นค่าต่ำสุดสูงสุดและค่าเฉลี่ยนะครับ ของการทดสอบนะครับ ในส่วนของโหมด Segregate นะครับ ก็จะไม่มีการบันทึกให้นะครับ ผู้ใช้ต้องทำการจดบันทึกด้วยตัวเองนะครับ